โอ้ยฝนตกแวะตลาดก็ไม่ได้ เลิกงานห้าโมงนะครับ ทำอะไรกินดีเนาะวันนี้ <coughs> เดี๋ยวไปคิดดูก่อนนะครับ ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดีท่านผู้ชมทั้งในและก็ต่างประเทศนะครับ ก็วันนี้วันอังคารนะครับก็เพิ่งเลิกงานมานะครับ ก็มาก็ฝนตกหนักเลยนะครับตั้งแต่บ่ายแล้วนะครับ ก็จะแวะตลาดก็แวะไม่ได้นะครับ มันมันที่จอดรถมันยากนะครับก็เลยไม่ไม่ได้จอดตลาด ก็พอดีบ้านมี ของที่เราหามาไว้อยู่นะครับ ก็ เอาของในในตู้เย็นมาทำกินไปก่อนนะครับในวันฝนตกนะครับ ก็จะทำอะไรกินมารอติดตามรับชมนะครับ ก็เมนูหลักๆก็คงไม่พ้นปลานะครับมาดูนะครับว่าปลาเราจะทำเมนูอะไรนะครับมารอติดตามรับชมนะครับเออจะบอกว่าซื้อหวยครับ เสียดายนะครับรางวัลที่หนึ่ง เก้าสี่เก้าสองสี่หก แต่ผมซื้อเก้าสามเก้าสองสามหก ก็ต้องกลับมากินข้าวที่บ้านเหมือนเดิมนะครับ ถ้าถูกเนี่ย โอ้ปลาตู้เย็นเนี่ยคงต้องเก็บไว้ก่อนนะครับ มาครับกินของในบ้านก่อนนะครับ มาครับเดี๋ยวเก็บใบกุ้มก้อกันนะครับ กุ้มก้อก็จะตัดเอานะครับ อันนี้บ่ได้กินนะครับมันออกไอ้ ดอกออกใบหมดนะครับเดี๋ยวต้องไปวานที่สวนนะครับ สวนก็ไปวานมันมันบ่ขึ้นสักแต่นะครับ ไม่ได้ไปดูแลรดน้ำรดอย่างนั้นนะครับ ต้องตัด ต้องตัดบ่อยๆนี่เป็นแตกยอดอ่อนๆนะครับ อู้เมียงห้องอู้ไห้ห้องผสมกันบ้างนะครับ เอาละ เอาหมอกปอกินนะครับไปซื้อเขากำห้าบาทสิบบาทเตี้ย ใส่เห็นน้อยที่เหลือก็เน่านะครับกินบตันนะครับตู้เย็นอันนี้เขาปลูกเองนะครับ เก็บได้ตลอด ปุ่นกะ อันนี้ก็ใบมะกรูดนะครับไม่ได้ซื้อนะครับนกมาแปลงหางอยู่นะครับ ปุ่มข้าวกล้วยนะครับ มีหมดนะครับของกินในบ้านนะครับเนี่ยข้าวตุ้นนะครับตัดอย่างปปงหมดตันแล้วนะครับแกงจะปลากดปลาดุกปลานิ้นนะครับ มาไปยักกับข้าวกันนะครับ มาครับ อันนี้ก็เป็นวัตถุดิบที่เนี้ยกับข้าวหมดแรงนี่นะครับ ในวันฝนตกนะครับบ่ได้แวะตลาดนะครับ ก็กินง่ายๆอยู่ง่ายๆนะครับ คนทำงานนะครับมนุษย์เงินเดือนนะครับ อันนี้ก็เป็นหน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองนะครับ แต่ดองนี่ไม่ได้ดองดองแบบเปรี้ยวนะครับ ดองดองเกลือดองเค็มนะครับผม นี่หน่อไม้บ่ได้ซื้อนะครับ เอาที่สวน แล้วก็จะมีปลากดนะครับ อันนี้ก็ไปจอมมานะครับ แล้วก็ปลาลาดปลากระทิงนะครับนะครับ จะใส่ขมิ้น แล้วก็ไอ้จะไคร้นะครับ กับน้ำพริกก็จะย่างง่ายๆ เป็นน้ำพริกลาบตั้งเหนือนะครับตำใส่ตู้เย็นไว้นะครับตำไว้ เวลาไอ้เนี่ยกินก๋วยเตี๋ยวมาค่ำมามืดก็ เอาน้ำพริกออกมาเนี่ยเลยบ่ต้องไปเสียเวลาไปขุดข่าจะไคร้ใบมะกรูดเนี่ยมาตำ สิ้นเปลืองเวลานะครับหีมันจ้านะครับเลิกงาน อิดๆนะครับ ตำไปแล้วก็อันนี้เขาก็แค่เอาไอ้จะไคร้ขมิ้นตำใส่ก็ แกงได้เลยนะครับ แกงง่ายๆ แกงเมียงๆนะครับ มาครับมารอติดตามรับชมนะครับ ตายครับอย่างเงี้ยกับข้าวนะครับ แก๊สหมดนะครับ โหไปสั่งแก๊สกระปุ้นอย่ามาสามสี่ทุ่มพุ่นนะครับก็ใจเต่าทานแล้วก็นะครับ แกงปลานะครับ แกงปลากด แก๊สหมดนะครับ เดี๋ยวมีทานอยู่ครับแต่เนี้ยเตาถ่านก็ล้ำนะครับเนี้ยกับข้าวแต่ผมชอบเนี้ยเตาถ่านที่นะครับ แต่ถ้าอย่างเงี้ยก็แต่เสาร์อาทิตย์นะครับ มีเวลาทั้งนักอย่างเงี้ยนะครับ ตอนหลังบ้านไปกับฝนจะตกนะครับมืดขนาดนัก หลังบ้านฝนตกอยู่นะครับ ไปจะมดคืนนะครับคืนนี้ นี่นะครับน้ำได้นักป่ายได้นักนะครับ ครับ ใส่ปลากดไปแล้วนะครับ ใส่ผักนะครับ กินง่ายๆอยู่ง่ายๆเนอะครับ เอาละครับปดหม้อแล้วนะครับ บึดไปอาบน้ำแล้วจะกินข้าวนะครับ แล้วก็จะนอนนะครับผูกวันพุธพฤหัสศุกร์ เห็นสามวันไปนะครับ ก็จะได้หยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ มากินข้าวด้วยกันนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับแกงปลาใส่น้ำไม่ส้มนะครับน้ำไม่ดองนะครับ วันนี้ผมมีข้าวนึ่งนะครับไอ้หุงข้าวนะครับพอดีว่าไอ้ แวะ ตลาดบ่ได้นะครับฝนมันตกที่จอดรถยากนะครับ ก็เลยมาแกงปลาที่บ้านนะครับ มามากินข้าวด้วยกันนะครับ มามากินข้าวด้วยกันครับ มาแล้งนะครับวันนี้วันอังคารนะครับ ซื้อหวยก็เกือบบิดรางวัลที่หนึ่งมาแล้วนะครับสแลบปอกแล้ว ถ้าถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเนี่ยสิบสองล้านในวันนี้นะโอ้โหตาย แต่ก็ยังเนี่ยคลิปเหมือนเก่านะครับ คนบ้านๆนะครับ กินข้าวครับ อันนี้ปลาจอมม้านะครับ หน่อไม้ที่สวนนะครับ ดองเองนะครับ เข้าให้ซื้อครับ ปลากดไข่นะครับเนี่ย เขาว่ากินไข่ปลากดหน้าร้ายนะ ห้าวนะ คนใหญ่โจละออนแต่ก่อนกินกึ่นไอ้ กินกึ่นไก่อย่างนั้น เจียมปลากด ปลาร้าได้หกเอาไอ้หมูเจ้าอุ่นแล้วไปกินที่โรงงานนะครับ เหมาะที่ปลากดนะครับ ไปจอมไอ้แม่น้ำนะครับ ปลาเขาหาเองมันล้ำนะครับ บ่แม่นปลาเลี้ยงนะครับปลาธรรมชาติ หน่อไม้ดองนี่ก็หมักเกลือนะครับ ดองเกลือนะครับบ่ได้ดองไอ้น้ำซาวข้าวนะครับ ดองเกลือแล้วก็ไอ้ใส่ขวดไว้มันจะกรอบนะครับ มันบ่ส้ม กินแล้วมันจะกรอบออกกรอบๆหน่อย ลองผิดลองถูกมา เรื่อยๆนะครับ โอ้หุงข้าวน้อยไปหน่อยกะว่าไอ้พอกินนะครับ ใส่กินปลาทั้งหมดเลยนะครับ เข้าเข้าหมดก่อน ได้หุงนักนะครับ แต่หุงนักมันเหลือนะครับ เผ็ดไปหน่อย คำสุดท้ายนะครับ ส่งท้ายนะครับ อิ่มแล้วก็จะนอนถูกทำงานต่อนะครับ ตรงนี้ประชุมวัดวันวัดวันนะครับ คิวคิวประชุมยาวเลยนะครับ บอกใครได้ยุดได้ว่าง ครับ แหมกำนะครับ ล้ำๆครับ แกงหน่อไม้ดองใส่ปลากดนะครับ ครับก็คนพลัดถิ่นหากินหลังคันนะครับก็บ่มีอย่างนักนะครับวันนี้ ก็เลิกงานมาห้าโมงห้าโมงครึ่งนะครับ จะแวะตลาดก็บ่ได้ฝนมันตกนะครับ ก็เลยมา ทำกับข้าวกินที่บ้านเอานะครับหุงข้าวแล้วก็แกงปลานะครับแกงปลากด ใส่หน่อไม้ดองนะครับหน่อไม้หน่อไม้ก็เอาที่สวนมานะครับดองไว้นะครับ ก็บ่ได้ซื้อนะครับ หาเองกินเองนะครับ ก็จะได้ก็ ครับจะได้ก็ขอฝากกดติดตามการรับชมด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้อง ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ คนพลัดถิ่นหากินหลังคันนะครับก็คนบ้านๆนะครับ คนธรรมดานะครับ กินง่ายๆอยู่ง่ายๆนะครับบ่มีอย่างมากมายนะครับ ทำงานไปนะครับ ชีวิต จากบ้านเกิดเมืองนอนมามาอยู่อยุธยาก็หลายสิบปีแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวแห่งบ่กี่ปีก็เกษียณแล้วนะครับ เกษียณก็คงไปอยู่บ้านนะครับ ไปเสาะหากินตามบ้านเรานะครับ สมัยแต่ก่อนที่เราเคยเนี่ยเคยหานะครับ ที่ปัจจุบันนี่ก็ มันก็ติดมาตั้งแต่ละอ่อนนะครับ ไปเสาะหาหากินหาพุ่นหานี่หา กบหาเขียดนะครับการการเขียด เก็บผักบุ้งขายนะครับ ใส่ปลาเอียนห้อง นะครับ สมัยก่อน ใส่ปลาเอียนขายกิโลละ หกสิบขึ้นมาแปดสิบนะครับ ปลาช่อนปลาจะเลาะแต่ก่อนก็ไปส่องเมื่อคืนใจซูมตั้งเอานะครับ เอาไปขายกาดถุงละสิบถุงละซาวนะครับแล้วก็ ครับมันก็ติดมัดตั้งแต่ละอ่อนแต่น้อยๆนะครับ ไปที่ไหนมันก็เป็นไอ้วิถีชีวิตติดตัวมานะครับ ก็จะได้กับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยเด้อครับ คนพลัดถิ่นหากินหลังคันวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่นี้ก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ ครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย